คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ ปลาทูหวยเด็ด 25 สำนักแนวทาง 16 ตุลาคม 2565 แอดวคช 3 ตัวให้ 670 671 892 และ 893 2 ตัวมี 60 61 70 71 82 83 92 และ 93 ครับ เจ๊นุกงวดนี้ให้ 518 519 382 14 81 และ 62 เจ๊นุกบอก 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับ อาจารย์คมชุดเต็ม 2 ตัวบนมี 80 81 82 83 85 01 02 03 05 12 13 15 23 25 35 91 92 93 94 และ 95 ครับ เน้นหนักๆ 83 85 15 25 35 92 93 94 และ 95 ครับ หวยโซริก้างวดนี้ให้ 856 849 958 2 ตัวมี 69 86 และ 78 ครับ แอดแพนแพนงวดนี้แอดให้ 1469 นะครับ เน้นหนักๆ 1 ครับ 3 ตัวแอดให้ 094 กับ 941 2 ตัวมี 16 19 46 และ 94 ครับ แอดเพลินจิต 2 ตัวงวดนี้ให้ 29 92 39 93 20 และ 02 ครับ เลขสายทหารนะครับ งวดนี้ให้วิ่ง 9 2 ตัวมี 59 กับ 89 ครับ มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์ฉบับนี้ งวดนี้ให้ 8 ครับ 2 ตัวมี 28 87 38 88 48 และ 89 ครับ ชุดตัด 8 หางแอดต้นไม้ 3 ตัวงวดนี้ให้ 718 578 401 658 และ 101 2 ตัวมี 13 17 18 10 37 38 78 และ 58 ครับ อาจารย์โกยบ้านไร่งวดนี้ให้วิ่งบน 1 กับ 3 วิ่งล่าง 9 กับ 4 นะครับ 3 ตัวบนอาจารย์โกยให้ 371 471 และ 491 ครับ 2 ตัวบนมี 11 51 71 91 35 39 19 และ 79 ครับ 2 ตัวล่างมี 49 69 79 89 40 41 46 และ 48 เน้นหนักๆ 71 91 39 19 49 69 89 และ 48 ครับ ต่อมานะครับชุดวัดดวงแอดหนุ่มนาวะ 3 ตัวงวดนี้ให้ 508 กับ 509 นะครับ สั่งคนขี่ตั๋วงวดนี้แอดให้วิ่งล่าง 7 2 ตัวแอดให้ 74 กับ 79 ครับ แอดแมงปอฉบับนี้นะครับ 3 ตัวให้ 891 691 690 940 692 และ 518 ครับ 2 ตัวมี 91 90 92 98 18 40 50 และ 60 ครับ เน้นนะครับ 891 690 940 692 91 92 90 40 และ 60 ครับ คนชอบซื้อหวย 2 ตัวบนล่างงวดนี้นะครับมี 89 35 98 97 48 และ 40 ครับ แอดเอื้อยราชุดเน้นงวดนี้มี 558 058 55 50 58 26 และ 29 ครับ อาจารย์กฤษดาชุดเด่นงวดนี้อาจารย์ให้ 05 25 67 และ 87 ครับ อาจารย์ไม้เอกงวดนี้ให้เด่น 9 กับ 1 เน้นหนักๆ 9 ครับ 3 ตัวมี 4 6 8 2 ตัวอาจารย์ไม้เอกให้ 19 68 และ 92 นะครับ น้องถุงเงินฉบับนี้นะครับให้ 16 26 17 และ 27 ครับ ชุดเน้นแอด 1 3 ตัวแอดให้ 935 293 153 108 และ 347 2 ตัวบนมี 35 93 53 05 และ 47 2 ตัวล่างมี 64 74 และ 04 เน้นหนักๆ 935 35 และ 64 ครับ คุณหญิงงามใจให้วิ่ง 9 3 ตัวมี 973 473 493 479 และ 394 ครับ 2 ตัวมี 74 79 94 73 34 และ 93 เน้นหนักๆ 394 กับ 94 ครับ ลอตเตอรี่ซันงวดนี้ให้ 593 385 94 และ 78 ครับ แม่น้ำหนึ่งให้วิ่ง 8 กับ 3 เน้น 8 ครับ 3 ตัวให้ 832 กับ 835 2 ตัวมี 82 32 85 35 เน้น 83 ครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่ง 8 งวดนี้ให้ 438 83 81 84 และ 86 ครับ ชุดเน้นแอดประเสริฐให้เน้น 9 กับ 5 2 ตัวมี 93 กับ 52 ครับ แอดดุยพารันฉบับนี้ให้ 218 18 และ 47 ครับ คลิปเด่นชุดนี้มี 518 382 856 941 094 508 935 347 385 93 และ 18 เลขเด่น 9 กับ 8 นะครับ อย่าลืมนะครับซื้อหวยบนล่างกับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานปลาทูหวยเด็ด และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ